Benelli สุดยอดเทคโนโลยียานยนต์สัญชาติอิตาลี สวัสดีครับเฮียตี๋จัดให้วันนี้เราจะมาเจาะลึกรถสัญชาติอิตาลี Benelli แบรนด์ที่มีชื่อเสียงยาวนานจากประเทศอิตาลีก่อตั้งมาปี 1991 นะโดยพี่น้อง 6 คนแห่งตระกูล Benelli ชื่อเสียงการแข่งขันนี่ไม่เป็นสองรองใครเลยหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 จบไป Benelli นี่ค่อนข้างที่จะระส่ำระสายกระจายความเสี่ยงไปให้บริษัทนะพันธมิตรได้เข้ามากอบกู้ฟื้นฟูกลับมาในตลาดยานยนต์อีกครั้งหนึ่งต่อมาครับปี 2005 บริษัท QJ Motor แห่งประเทศจีนได้เข้าไปเทคโอเวอร์เจ้าแบรนด์ Benelli มาถือครองแต่ผมย้ำนะครับอย่างหนึ่งนะฮะประเทศจีนเรื่องนวัตกรรมยานยนต์หรือวิวัฒนาการนะฮะเป็นอันดับ 2 ของโลกแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าสินค้าจีนจะเป็นสินค้าที่ไม่ดีบริษัท JQ นะฮะมีศักยภาพนะครับสามารถผลิตรถมอเตอร์ไซค์ปีละ 1 ล้านกว่าคันได้นะถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผลิตมอเตอร์ไซค์ให้หลายๆรุ่นหลายๆค่ายแล้วก็หลายๆแบรนด์ด้วยรวมถึงทั้ง Benelli ด้วย TRK502X บึกบึนนะฮะมองข้างหน้านี่มีรูปร่างขนาดใหญ่น้ำหนักนี่ไม่ได้เยอะมากมายนะครับตัวนี้เป็นสีพิเศษสีเขียวนะออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆ crash bar นะฮะล้อซีกลวดพร้อมยางนะฮะมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะแถมปี๊บตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะถือว่า ตอบโจทย์กลุ่มที่รักท่องเที่ยวหรือว่าสายทริปท่องเที่ยวเป็นรถ touring ขนาดกลางที่นิยมมากๆโช้คหลังนี่ก็ได้เป็นโช้ค sub tank แบบปรับ strut มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรถนี่ค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์นะเรียกว่าเอาใจสายคนออกทริปเลยก็ว่าได้นะฮะไม่ว่าจะใกล้ไม่ว่าจะไกลนี่ตอบโจทย์ได้ดีสวิตช์ซ้ายขวานะครับมีไฟ ambient light มาให้แล้วนะฮะจะมองเห็นได้อย่างแม่นยำหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่นะครับเป็นแบบดิจิตอลกึ่งอนาล็อกเครื่องยนต์นะฮะเป็นแบบ 2 สูบเรียงระบายความร้อนด้วยน้ำนะ499 ซีซีโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดานะเราลองฟังเสียงกันดีกว่า โอ้โห ซุ้มเสียง 2 สูบที่คล้าย 4 สูบมากๆ โอ้โห ดุดันเร้าใจสำหรับคันนี้ครับเป็นรถมือหนึ่งป้ายแดงนะฮะผมเฮียตี๋จัดให้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนจำหน่ายให้ Benelli Thailand อย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้ว TRK 502X พร้อมปี๊บแบบนี้เนี่ยมีอยู่ที่นี่ที่เดียวที่ร้านเฮียตี๋จัดให้ TS Big Bike เหลือ 3 คันสุดท้ายแล้วนะครับให้ท่านมาจับจองกันได้เลยส่วนราคาครับเปิดตัวอยู่ที่ 261,000 บาทเท่านั้นมาพร้อม accessory ครบๆพร้อมปี๊บ3ใบแต่วันนี้จัด gift voucher ไปเลยครับ 20,000 นะฮะเหลือ 241,000 เท่านั้นนะถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของไอ้ยักษ์ใหญ่ touring ขนาดกลางสนใจ 062-835-2742 แอดบ้านเขียวมาเลย @TS Big Bike แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ